ตลาดปิกอัพในแอฟริกาใต้ ถือว่ามีความคล้ายคลึงกันกับเมืองไทยนะครับ ในด้านความนิยมของโมเดลต่างๆ โดยเฉพาะปิกอัพขายดี 3 อันดับแรก รวมไปถึงปิกอัพที่มียอดขายน้อยที่สุดในตลาด โดยยอดขายรถยนต์ทุกกลุ่มในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา มีจำนวน 50,465 คัน ลดลงจากปีก่อน 6.1% กลุ่มรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ 15,529 คัน หรือเติบโตขึ้น 11.1% เราไปดูยอดขายกันว่าแต่ละค่ายจะมีความนิยมมากน้อยแค่ไหน รวมถึงยอดส่งออกจะเป็นอย่างไร การขายรถปิกอัพในแอฟริกาใต้เดือนมีนาคมล่าสุด ลูกค้านิยมใช้ Toyota Hilux มาเป็นอันดับหนึ่ง กับยอด 3,920 คัน อันดับ 2 คือ Isuzu D-Max 2,289 คัน ซึ่งในนั้น 500 คันจะเป็นการสั่งซื้อจากหน่วยงานของรัฐ อันดับ 3 Ford Ranger 2,247 คัน แบ่งเป็น Ford Ranger Raptor V6 มากถึง 642 คัน อันดับ 4 ปิกอัพขนาดเล็ก Nissan NP 200 1,404 คัน อันดับ 5 ปิกอัพอินเดียมหินดราสกอร์ปิโอ 966 คัน อันดับ 6 Nissan Navara 475 คัน อันดับ 7 Toyota Land Cruiser 406 คัน อันดับ 8 Volkswagen Amarok 401 คัน ในยอดดังกล่าวจะมีตัวใหม่ด้วยนะครับ หลังจากเปิดราคาและจำหน่ายอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมา ส่วนอันดับ 9 คือ Great Wall P Series 372 คัน อันดับ 10 Great Wall Street 118 คัน อันดับ 11 Mitsubishi Triton 62 คัน อันดับ 12 Peugeot Landtrek 37 คัน อันดับ 13 Mahindra Bolero 21 คัน อันดับ 14 Jeep Gladiator 13 คัน และอันดับ 15 Mazda BT 50 จำนวน 6 คัน แอฟริกาใต้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งในการผลิตและส่งออกรถปิกอัพ โดยในเดือนเดียวกัน Ford Ranger เป็นกระบะที่มีการส่งออกมากที่สุด 5,708 คัน ตามมาด้วย Toyota Hilux 3,588 คัน ถัดมาจะเป็น Isuzu D-Max และ Nissan Navara ตามลำดับครับ